รายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนประจำสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีมีสาระจากโรงเรียนมากมายอาทิเช่น โครงการปรับปรุงสวนป่าสักของโรงเรียนพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์
จะค้นหาในสิ่งที่ฝันศรัทธามุ่งมั่นขยัน
ต่อเนื่องด้วย วี ที อาร์ โครงการปรับปรุงสวนป่าสักของโรงเรียนพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ครับสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ไปชมกันเลยครับ
ไปชมกันเลยค่ะ
ครับโรงเรียนพุทไธสงเป็นโรงเรียนประจำอำเภอ ซึ่งปัจจุบันมีนักเรียนเกือบ สามพัน คน และ คุณครูและบุคลากรทางการศึกษาเกือบ สองร้อย คน แต่การเรียนการสอนตั้งแต่ม.ต้นถึงม.ปลาย ซึ่งการจัดการเรียนการสอนนั้นเราแบ่งออกเป็น สองรูปแบบก็คือห้องเรียนปกติกับห้องเรียนพิเศษที่เรียกว่าห้องเรียน อี ซี การจัดการเรียนการสอนที่นี่ เราเข้มงวดทางด้านวิชาการ แล้วก็ครูที่มีความสามารถนะครับได้เร่งการจัดการเรียนการสอนตามปกติ ส่วนหนึ่งที่ทางโรงเรียนไม่ได้นิ่งนอนใจก็คือการสร้างสิ่งแวดล้อม ให้เกิดความสวยงามเพื่อที่จะรองรับเด็กจำนวนเกือบ สามพัน คนเข้ามาอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี และมีความปลอดภัย นะครับ โดยเฉพาะที่แห่งนี้เนี่ยนะ เป็นสวนป่าที่มีความร่มรื่น ฉะนั้น พวกเราได้ร่วมแรงร่วมใจกันในการปรับปรุงสร้างสวนป่าให้มัน น่าน่าดูน่าอยู่น่าเรียน ซึ่งนักเรียนจะได้เข้ามาใช้ให้เกิดประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นจัดจัดกิจกรรม เป็นวิธีคนเก่ง หรือมานั่งพักผ่อนหย่อนใจ เป็นที่รับประทานอาหารของของนักเรียน ซึ่งเราได้เตรียมการ เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมมาตั้งแต่เดือนเมษายนมาถึงปัจจุบันนะครับก็ปรากฏว่าสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนเรานั้นนะครับ ค่อนข้างจะสมบูรณ์และก็สวยงาม ในอนาคตสวนป่าแห่งนี้เนี่ยนะครับจะกลายเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สมบูรณ์ จะเป็นสถานที่พักผ่อน โดยจะสร้างจุดพักผ่อนหาเก้าอี้เก้าอี้มาพัก แล้วก็ มีสถานที่ที่ให้นักเรียนได้แสดงออก แล้วสามารถที่จะมาเป็นแหล่งเรียนรู้ แล้วก็ทางเรื่องอินเทอร์เน็ตเราก็ปล่อย ไวไฟ มาไว้ เพื่อที่อนาคตเนี่ยสวนป่าแห่งนี้เนี่ย จะเป็นสวนป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านระบบนิเวศวิทยา ที่เด็กจะเข้ามาศึกษาพันไม้ ซึ่งในอนาคตนั้นเนี่ยนะครับ บริเวณแห่งนี้เนี่ย จะเต็มไปด้วยพันไม้ที่จะต้องเติมเข้าไป แล้วก็มีความร่มรื่นสะอาด และมีความปลอดภัยสำหรับนักเรียนที่จะเข้ามาใช้ ขอเชิญชวนคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาตลอดทั้งนักเรียนทุกคนนะครับ ได้มีส่วนร่วมในการสร้างแหล่งเรียนรู้ตรงนี้นะครับ ในอนาคต ก็จะเป็น ส่วนหนึ่งของคุณครูที่รับผิดชอบในพื้นที่บริเวณนี้โดยจะเน้นหนักไปที่ อาคารเรียนที่คุณครูอยู่เช่นอาคารเนี้ย เป็นของคุณครูกลุ่มสาระต่างประเทศกับของ ไอ ซี ที ฉะนั้นในอนาคตในภายภาคหน้าจะมอบภารกิจให้ครูกลุ่มนี้นะและนักเรียนนะครับได้มา ทำความสะอาดได้มาดูแลได้มาสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้เกิดขึ้นที่ที่แห่งนี้ครับ
ในส่วนของฝ่ายบริหารงานทั่วไปนะครับโดยงานอาคารและสถานที่นะครับก็ได้รับมอบหมายจากท่านผอ.ศักดิ์ สาลัมนะครับในเรื่องของการพัฒนาพื้นที่นะครับให้น่าอยู่น่าเรียน โดยดำเนินการภายใต้ โครงการสวนสวยโรงเรียนงามนะครับซึ่งสวนสวนป่าสักตัวนี้เมื่อก่อนจะรกนะครับแล้วก็เป็นบ่อเกิด ในส่วนของ พื้นที่ชุกยุงนะครับซึ่งจะเกิดอันตรายก่อนต่อนักเรียนนะครับท่านผู้อำนวยการท่านผอ.ศักดิ์ สาลัม ก็เลยให้ ทางงานอาคารและสถานที่นะครับในการปรับปรุง เดิมเดิมสวนตัวนี้นะครับ เเคยเป็นพื้นที่จัดกิจกรรมแต่ได้ถูกทิ้งร้างไป ระยะเวลานานเกือบสิบปีนะครับก็ได้มาพัฒนาปรับปรุงเดี๋ยวต่อไปสวนตรงนี้ก็ จะใช้เป็นพื้นที่จัดกิจกรรมให้กับนักเรียนนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่เขตพื้นที่รับผิดชอบของนักเรียนระดับ ชั้นนะครับต่างๆที่จะเข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับ อนาคตก็จะใช้พื้นที่ตรงนี้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับในการทำกิจกรรมของนักเรียน
ครับและจากวิทยาของโรงเรียนพุทไธสงนะครับน้องแอร์ครับทางโรงเรียนนะครับได้มีโครงการปรับปรุงสวนป่าสักนะครับสร้างสิ่งแวดล้อมให้เกิดความสวยงามน่าอยู่น่าเรียนครับเพื่ออนาคตสวนป่าแห่งนี้นะครับจะเป็นสวนป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ครับ
ค่ะ ค่ะ